รู้หรือไม่โลหิต1ถุงที่บริจาคก่อนจะนำไปให้ผู้ป่วย มีการเดินทางอย่างไร ตามหนูแดงมาดูกันเลย โลหิต1ถุงที่บริจาคจะสามารถนำไปปั่นแยกเป็นส่วนประกอบโลหิตชนิดต่างๆ ได้แก่ เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด และพลาสมาเพื่อนำไปใช้กับผู้ป่วยได้ตรงตามอาการอย่างมีประสิทธิภาพ เม็ดเลือดแดงจะนำไปรักษาผู้ป่วยที่สูญเสียโลหิตเฉียบพลันจากอุบัติเหตุ การผ่าตัดใหญ่ โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย เกล็ดเลือดนำไปรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำและมีปัญหาเลือดออกผิดปกติ เช่น โรคไข้เลือดออกและมะเร็งเม็ดเลือดขาว ส่วนพลาสมานำไปรักษาผู้ป่วยเนื่องจากแผลไฟไหม้ ผู้ป่วยที่ช็อกจากอาการขาดน้ำ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีการนำพลาสมาไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ยาได้อีก 3 ชนิดครับ เช่น Factor 8 ใช้รักษาผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลีย A อัลบูมิน ใช้รักษาผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มีภาวะขาดสารอัลบูมินในกระแสเลือด เช่น โรคไต โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งที่มีความล้มเหลวของระบบอวัยวะ อิมมูโนโกลบูลิน ใช้รักษาผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันต่อต้านตนเอง ผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องมาแต่กำเนิด เป็นต้น และก่อนที่เราจะนำโลหิตส่งต่อให้กับผู้ป่วย จะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ในโลหิตทุกยูนิต ได้แก่ การตรวจหาหมู่โลหิตระบบ A B O และระบบ RH การตรวจคัดกรองแอนติบอดีต่อเม็ดเลือดแดง การตรวจหาเชื้อโรคที่ถ่ายทอดทางการให้เลือดก่อนนำไปให้ผู้ป่วย ได้แก่ เชื้อไวรัสตับอักเสบ B เชื้อไวรัสตับอักเสบ C เชื้อ HIV และเชื้อซิฟิลิส ด้วยวิธีน้ำเหลืองวิทยาหรือ serology และการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัส โดยวิธีอณูชีววิทยาหรือ NAT เพื่อเป็นการตรวจคัดกรองโลหิตให้มีความปลอดภัยสูงสุดสำหรับใช้รักษาผู้ป่วยทั้งประเทศ แล้วทำไมเราต้องบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เพราะโลหิตมีความจำเป็นเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ การบริจาคโลหิตครั้งละ 350-450 ซีซี ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัว หรือ 10% ของปริมาณโลหิตทั้งหมดในร่างกาย ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาค จากสถิติความถี่การบริจาคโลหิตทั่วประเทศปี 2563 พบว่ามีผู้บริจาคโลหิตปีละ 1 ครั้งจำนวน 1 ล้านคน คนที่บริจาคโลหิต 4 ครั้งต่อปีมีเพียง 50,000 คนเท่านั้น เพียงแค่ทุกคนช่วยกันบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้นจาก 1 ครั้งเป็น 2 ครั้งต่อปี จะทำให้มีส่วนประกอบโลหิตเพิ่มขึ้นถึง 3 ล้านยูนิต ซึ่งแยกออกเป็นเม็ดเลือดแดง 1 ล้านยูนิต เกล็ดเลือด 1 ล้านยูนิต พลาสมา 1 ล้านยูนิต และสามารถนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นถึง 3 ล้านคนเลยล่ะครับ บริจาคโลหิต 1 ครั้งช่วยได้หลายชีวิต Plus one เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิตปี 2